สัจจะสี่เป็นไฉนคือ ทุกขสัจ สมุทัยสัจ มรรคสัจ นิโรธสัจ เหล่านี้เรียกว่า สัจจะสี่ อินทรีย์ยี่สิบสองเป็นไฉนคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ อิทธินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สุขินทรีย์ ทุกขินทรีย์ โสมนัสสินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์ อุเปกขินทรีย์ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อนัญญตัญญสามีตินทรีย์ อัญญินทรีย์ อัญญาตาวินทรีย์ เหล่านั้นเรียกว่า อินทรีย์ยี่สิบสอง